สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของชีวิตคนเราเนี่ยก็คือการมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับ แต่ว่าในห่วงที่ผ่านมานะครับ ได้ประสานสอบถามกับทางข้อมูลจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทองเนี่ยทราบว่าพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองเนี่ยเรามีภาวะของการเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากในอันดับต้นๆของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่เป็นสาเหตุก็คือในเรื่องของโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง หรือการบริโภคต่างๆ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางจังหวัดเนี่ยก็เลยได้ทำโครงการผู้ว่าพาเดินวิ่งต้านสโตรก 2025 ขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกติโครงการผู้ว่าพาเดินวิ่ง นะครับ ก็ได้ดำเนินการตามที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ได้ทำทุกปีนะครับ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่มันก็เป็นเพียงแค่ปีละครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จังหวัดทำเนี่ยเรามา kick off นะครับ เพื่อกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายนะครับ โดยทางจังหวัดเนี่ยมอบหมายให้ส่วนราชการต่างๆนะครับ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการพาพี่น้องประชาชนเนี่ยออกกำลังกายในทุกวันอังคารที่ 1 กับที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นการ kick off นะครับ แต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมกันออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันนะครับ เพื่อสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็ปลอดจากโรคหลอดเลือดสมองครับ
ปัจจุบันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับ โดยเฉพาะโรคสโตรกเป็นหนึ่งในโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่พบได้บ่อยนะครับผม ซึ่งตามสถิติเนี่ยจังหวัดอ่างทองเราจะมีโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ โดยสโตรกก็เป็นโรคหนึ่งในนั้นครับผม
อาการของสโตรกเนี่ยนะครับ ที่สังเกตง่าย ๆเลยนะครับ ก็คืออันแรกๆดูที่หน้านะครับ หน้าเนี่ยก็จะมีอาการปากเบี้ยวนะครับ พูดจาไม่ชัดนะครับ อันนี้สังเกตได้ง่าย ๆเลยนะครับ อาการที่2นะครับที่เห็นชัดอีกอันหนึ่งเนี่ยครับก็คือการแขนขานะครับ ยกมือแขนขาไม่ถนัดยกไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเกิดท่านมีอาการ2อย่างเนี่ยครับ ให้นึกพึงระลึกไว้เสมอนะครับ ว่าอันนี้เป็นอาการของเส้นเลือดสมองโรคเส้นเลือดสมองนะครับ หรือว่าโรคสโตรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าโรคสโตรกนะครับมันมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างนะครับ ทั้งด้านอาหารนะครับ ด้านออกกำลังกายไขมัน หรือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงเป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันเนี่ยนะครับ ถ้าท่านเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยท่านต้องคุมระดับน้ำตาล คุมระดับความดันโลหิตให้ได้นะครับ ส่วนคนทั่วๆไปเนี่ยครับเรื่องของการทานอาหารนะครับลดอาหารหวาน อาหารมันอาหารเค็มเนี่ยต้องพยายามลดให้ได้
มีคำพระบอกว่าอโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ การจะไม่มีโรคได้นั้น ร่างกายต้องแข็งแรงครับ สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องออกกำลังกายครับ ผมยึดเอาคำนี้มาโดยตลอดแล้วผมใช้ตัวผมเนี่ย เป็นบรรทัดฐาน ผมเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะเห็นว่าในช่วงที่โควิดระบาดกันหนักๆเป็นกันหมด ผมไม่เคยเป็นเลยแม้แต่รอบเดียว ฉีดวัคซีนตามปกติ ผมก็เลยรู้ว่า มันเป็นผลพวงมาจากการออกกำลังกาย แล้วผมจะไม่ค่อยได้เจ็บไข้ได้ป่วยฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ คอเลสเตอรอล เรื่องของความดัน เรื่องของโรคหัวใจเหล่านี้จะไม่มีครับ มันก็เลยทำให้รู้ว่ามีแต่ออกกำลังกายเท่านั้น ที่ดีกว่ายาใดๆ ไม่ว่าจะเป็นจากโรงพยาบาลหรือจากหมอไหนก็แล้วแต่ สู้ออกกำลังกายไม่ได้หรอกครับ
ดูแลตัวเองง่ายๆ ด้วยการเดินออกกำลังกายวันละ 30 นาที
ทำให้เลือดลมสูบฉีด ความคิดแจ่มใส ร่างกายสดชื่นครับ
การออกกำลังกายทำให้ปอดและหัวใจแข็งแรงขึ้นครับ
การออกกำลังกาย จะทำให้คุณดูเซ็กซี่ได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบไหน สัดส่วนแบบไหนจงภูมิใจของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
การออกกำลังกายจะทำให้การเจริญเติบโตในวัยเด็กจะดีและทำให้สูงขึ้น
การออกกำลังกายคือการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมอยู่ในร่างกาย กระตุ้นร่างกายของคุณให้พบกับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ
การออกกำลังกายช่วยให้หลอดเลือดมีขนาดใหญ่ขึ้น โอกาสถูกอุดตันน้อยลง
เมื่อเราออกกำลังกายติดต่อกันประมาณ 15-20 นาทีขึ้นไป ร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาทำให้จิตใจเราสบาย
การออกกำลังกายช่วยยืดอายุของตัวคุณเอง คุณจะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและกระปรี้กระเปร่า เพิ่มขึ้นอีกหลายปี
แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกาย
คนอ่างทอง ชวนออกกำลังกาย เป็นวิถี ทุกที่ ทุกเวลา
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง และก็จังหวัดอ่างทองนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ประชาชนชาวอ่างทอง ร่วมกันมาออกกำลังกาย เพื่อลดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และก็ลดอาการข้างเคียงจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นโรคสโตรกครับผม
ชาวจังหวัดอ่างทองขอเชิญชวนท่านมาร่วมกันออกกำลังกายครับ เพราะการออกกำลังกายจะไม่มีข้อจำกัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่เรื่องเวลา มีแต่ออกกำลังกายเท่านั้นแหละครับ ที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันออกกำลังกาย ท่านว่างตอนไหนออกกำลังกายตอนนั้นเลยครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องวิ่งเดินปั่นจักรยาน เพียงแต่ท่านขยับร่างกาย ชีวาก็จะปลอดโรคภัยครับ
สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ ถ้าอยากได้ต้องมาช่วยกันออกกำลังกายครับ พี่น้องชาวอ่างทองเราจะแข็งแรงไปด้วยกันครับ